คนที่เกิดวันศุกร์ห้ามเลื่อนผ่านนะคะ สัปดาห์นี้จะมีปัญหาในเรื่องการเงิน เรื่องสุขภาพนะคะ แล้วก็ความรักถ้าคนไหนโสดอยู่จะมีคนเจ้าชู้แอบมาจีบนะคะ แนะนำว่าให้ดูคลิปตั้งแต่ต้นจนจบนะคะ เพราะท้ายคลิปจะมีการวางแผนเพื่อเตรียมพร้อมและรับมือหากมีปัญหาเกิดขึ้นด้วยนะคะ แต่ถ้าเรื่องไหนดีน้อมรับไปได้เลยนะคะ ดวงคนที่เกิดวันศุกร์นะคะ ประจำวันที่ ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบแปด กันยายน สองห้าหกเจ็ด ในเรื่องงานนะคะ สัปดาห์นี้ได้ไพ่สามใบนี้ค่ะ คุณทำงานคุณก็ทำงานเต็มที่เพื่อหวังผลสำเร็จและก็อยากปรับตำแหน่งใช่ไหมคะ แต่ในช่วงนี้การทำงานคุณอาจจะต้องเดินทางค่อนข้างบ่อย และอาจจะมีคู่หูที่ตามไปด้วยตลอดนะคะ ตัวติดกันเลยค่ะ ถ้าเรื่องงานนะคะ ช่วงนี้ถ้าได้แสดงฝีมือออกมา เพราะว่าช่วงนี้ต้องการคนที่ทำงานแล้วเชี่ยวชาญตรงสายงานนะคะ จะได้รับคำชื่นชมค่อนข้างมากนะคะ แต่คนไหนต้องการความก้าวหน้า แนะนำว่าให้ปรึกษากับผู้เชี่ยวชาญนะคะ เพื่อที่ว่างานจะได้ทำได้ถูกต้อง แล้วมีโอกาสที่จะได้ปรับนะคะ ถ้าคนไหนอยากเป็นหมอดูไปโรงเรียนได้เลยค่ะ เรื่องการเงินนะคะ ได้ไพ่สามใบนี้นะคะ เรื่องการเงินจะค่อนข้างเครียดค่ะ วิตกกังวลคิดมากนะคะ แล้วก็อาจจะมีปัญหากับคู่ครอง หรือหุ้นส่วนนะคะ เพราะว่าเป็นเรื่องการเบิกจ่ายเงิน หรือการใช้จ่ายเงิน เงินที่ลงทุนไปนะคะ ถ้าถามว่าเงินที่ลงทุนไปจะได้คืนไหม ช่วงนี้ยากมาก เพราะช่วงนี้เรื่องเงินจะมีแต่เรื่องผิดหวัง จะไปขอยืมใครก็โดนปฏิเสธ หรือจะไปขอร่วมหุ้นกับคนอื่น โดยเอาเงินตัวเองไปร่วมหุ้น เขาก็บอกว่าเขาเต็มแล้ว เขาไม่ต้องการคนเพิ่มนะคะ มีแต่เรื่องผิดหวังค่ะ สุขภาพนะคะ ได้ไพ่สามใบนี้นะคะ ในช่วงที่ผ่านมาอาจจะมีการแน่นหน้าอก เจ็บหน้าอกนะคะ ในช่วงนี้ระวังอุบัติเหตุที่อาจจะเกิดจากอุปกรณ์สำนักงานนะคะ แล้วก็มีอาการปวดข้อมือค่ะ ช่วงนี้ค่อนข้างจะอารมณ์ร้อนนะ ต้องมีสติ มีเหตุมีผล ค่อยๆคุยกันนะคะ อย่าใช้อารมณ์นะคะ เพราะจะทำให้ปวดหัว ไมเกรน ความดันเกิดขึ้นได้ แล้วอาจจะทำให้เจ็บตัวนะคะ ความรักนะคะ ได้ไพ่สามใบนี้ค่ะ ในเรื่องความรักนะคะ อาจจะมีปัญหานะ อาจจะทะเลาะกัน แล้วก็อาจจะมีการทำร้ายจิตใจและร่างกายนะคะ ถ้าช่วงนี้คนไหนที่เป็นโสดอยู่ อาจจะมีคนมาชอบ แต่ขอเตือนนิดนึง เขาอาจจะเป็นคนเจ้าชู้นะคะ ทำให้ความรักครั้งนี้อาจจะโดนคนอื่นเขายื้อไว้หรือบอกไว้เตือนไว้ว่าอย่าคบกับคนนี้ เขาเป็นคนเจ้าชู้ ยังไงก็ฟังไว้หน่อยนะคะ หรือความรักของคุณกับคู่ครองอาจจะมีปัญหา เขาอาจจะขัดใจทำให้มีปัญหาการทะเลาะกันนะคะ แนะนำนะคะว่าไปทำบุญถวายดอกบัวปล่อยนกปล่อยปลานะคะ ถวายดอกกุหลาบให้พระนะคะ บริจาคเงินให้กับโรงพยาบาลนะคะ เพื่อเสริมดวงของคนที่เกิดวันศุกร์นะคะ ขอให้โชคดีสุขภาพแข็งแรงค่ะ